ข่อยเฮ็ดแต่ไร่แต่นา
อืมโอ้นั่นติ
จ้า
โอ้ เอาบ่ยับไปอีกหน่อยนะยับไปอีกหน่อยนะ ยับไปอีกยับไปอีก
โอ้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเจ้าก็สั่งข่อยดีแท้
ขวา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 
เอา
ใช่ใช่ใช่
เอา ข่อยสิได้งานบ่ซะเจ้า
เออใช่ใช่ขวาขวา
พ่อพ่อพ่อมันนิ่ม
เออ เอาใส่ไปหาเจ้าดึงก็ไปหาเจ้าอีกหน้อยนึงเออมันบ่ตรงกันมาได้เนี่ยนั่นมันบ่ตรงกันมันบ่สวยงามค่ะเอาไปอีกก็เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกกระเบื้องแผ่นนั่นตรงเลยค่ะเจ้าสิพานงานก็คือตรงนี้แหละ นั่นน่ะสวยงาม เยี่ยม นั่นล่ะ
เจ้าบอกประธานให้ผ่านให้แน่เด้อ
โอ้ยเอาเส้นนั่งเส้นนั่งเส้นนั่ง เส้นนั่ง เออ ไม่ทราบว่ามีใครมาหาเนาะเนาะ
เอ้า
เอา
หวัดดีจ้ะ
เอาสวัสดีค่ะ
เอ้า ก็คุณยายแม่บ้านวังหันแหมแล้วไปบอก ไปตามประธานบริษัทแม่หนูสิมาสมัครงานก็เป็นคุณเสียแหม
เสื้อใดค่ะ
เสียแบบนี้ล่ะแม่บ้านแล้ววังหันแล้วถูเงี้ยนวังหันแล้วเลยขึ้นไปบอกประธานว่าหนูมาสมัครงานเป็นผู้ซอยแม่บ้านแหม
อ๋อบ่แม่นเด้บริษัทนี่เสื้อผ้ามันหลายมีหลายสูท
คือคุณน่ะนั่ง
เออ บ่แม่นมั้งเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่า อันดิฉันบ่เคยเห็นงานประเภทนี้ค่ะเฮ็ดบ่เป็นค่ะบ่รู้ว่าอันนี้คือหยังค่ะก็บ่ฮู้ค่ะเพราะว่าจ้างอย่างเดียวค่ะจ้างพนักงานอย่างเดียว
เออ อ๋อ อ๋อข้อยก็คุ้นๆคือจัง
ก็ พอดีมันก็เลยขาด
คือเป็นแม่บ้านเนาะ
มันเลยขาดอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็เลยประกาศหานะคะก็ได้เห็นได้
ตำแหน่งอะไร ค่ะ
ประชาสัมพันธ์เลยไปฮอดแม่นบ่ค่ะ
ค่ะเห็นประกาศไว้ว่ารับสมัครอันผู้ช่วยแม่บ้านหนึ่งตำแหน่งก็เลยมาค่ะย่างมาจากสี่แยกไฟแดงบ่ได้มีรถมาเด้ค่ะ
เฮ็ดหยังเป็นแน่ค่ะสิมาสมัครนี่
อันเฮ็ด
นึ่งข้าวเป็นบ่
ใส่หยังก็ใส่อยู่จ้ะ
ทอดไข่เป็นบ่
ทอดไข่เป็นอยู่ค่ะ
แกะกระเทียมเป็นบ่
เป็นอยู่จ้า
เอ้า ข่อย แม่มันสิได้จ้างบ่น้อบัดนี้สิจ้างมาขัดห้องน้ำแหมค่ะ
อ๋อห้องน้ำข่อยเป็นขัดดีที่สุดคืองานถนัดคือห้องน้ำ
โอ้เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
จ้าแต่ว่างานถนัดคือห้องน้ำจ้า
อ๋ออันเห็นประกาศบ่ว่า อายุเท่าใดคะอ่าจัง
อ๋อ
ที่
เห็นประกาศว่าอายุอัน50ขึ้นไป
อ๋อ อ๋อตำแหน่งแม่บ้าน
50 ขึ้นไปเออตำแหน่งแม่บ้าน
ตอนนี้อายุเท่าใดคะ
อันนี้อายุ50พอดีจ้า
โอ้พอดีโอ้ก็พอดีกำลังดีเลย
จ้า
กำลังดีกะสั่นกะ
รับบ่จ้า
อย่าทดลองงานจากอย่างซะนะนี่แหม
อันรับเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นหยังดอกเงิน
มีลูกมีเต้ามีผัวมีหยังบ่
บ่มีจ้าอยู่โตผู้เดียว
เอาสิหาไปหยังกันเงิน
อันก็บ่มีหม้องอยู่ก็อยากมาอยู่แบบว่าให้ กาแฟแก้วหนึ่งก็เอาดอกจ้า แต่หม้องมีหม้อง้ที่นอนหม้อง
โอ วันละแก้ว
วันละแก้วก็ได้แต่ขอมีหม้องที่นอนหม้องอาศัยจ้า
อ๋อ
อยู่โตผู้เดียวค่ะ
วันละแก้วนี่กาแฟบ่ต้องแม่นบ่ค่ะหรือกินเอาแต่แก้ว
กาแฟ เอากาแฟนำจ้า
<laughs> โอ้
จ้า
บ่
ก็แล้วแต่อั่นท่านประธานบริษัทสิ พิจารณาว่าจะให้กินข้าวจักคาบแต่ว่ากาแฟขอมื้อละแก้วจ้า
อ๋อ อ๋อมื้อละแก้ว
จ้า
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาคันสิเลี้ยงง่ายปานนี้
จ้า
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งานบ้านแห่งบริษัทอรดีโปรโมชั่นโอโปรโมหยังน้อจำ
อุ้ยให้ถามเนี่ยจ้า
ฮะ
ผู้ใดเป็นประธานให้ถามดูบัดนี้
อยากรู้บ่ค่ะ
อยากรู้จ้า อยากรู้อีหลีแม่บ้าน
นี่ค่ะ
เอาเจ้าทำความสะอาดว่าซั่นเจ้าสิมาเป็นประธานได้จั่งใดยาย
แม่นเหรอค่ะเพราะว่าเพิ่งเปิดบริษัทค่ะ
เอาอีหลีติ เอาอีหลีติ
แม่นค่ะ
เอา
ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่
ว้ายขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อท่านประธานเด้อ
บ้านอรดี ได้ค่ะ ทดลองใจได้มั้งหัน
ติ
แมนเฮ็ดแก้วกาแฟเฮียก็เลยเออคือเขาทาอยู่จังสินะคะกับ
จ้า
ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
แต่หม้องมีอยู่หม้องอยู่โตผู้เดียวบ่มีหม้องที่พักอาศัยก็เลยเห็นป้ายติดว่า
ฮะ อ๋อ
รับตำแหน่งผู้ช่วยแม่บ้านก็เลยอยากมาเป็นผู้ซอยแม่บ้านค่ะ
โอ้โอ้โอ้ค่ะค่ะ อ๋อค่ะพอดีขออนุญาตนะคะเพราะว่าสายตาบ่ดีแต่ตอนเฮ็ดงานน่ะได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงถ้าคนมาหาจังซี่จะสายตาบ่ดีก็เลยต้องให้ใส่แว่น
จ้า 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 ค่ะ
ค่ะ
มีอันใบกรอกบ่ค่ะ
มีค่ะมีใบกรอกอายุน้ำหนักส่วนสูง
โอ้จ้า
รอบเอวรอบศีรษะมีน้ำตาลมีไหมมีความดันไหม
อ๋อจ้า
ทุกอย่าง ทางการบริษัทออรีจะไม่รับ
แต่ว่าอัน
แล้วคุณต้องแบบ คุณเอาใจมาด้วยไหม
มาแต่โตเด้ค่ะมาแต่โตบ่มีเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าให้นุ่งบ่จ้า
โอ้ยเยอะแยะ
จ้า
อรดี โปรโมชั่นนี่ไม่อึดบ่อยากยั้งเลยขออนุญาตด้วยค่ะ ว้าวแล้ว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทอรดี
ค่ะ
โปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
คือใครที่มาอยู่นี่ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ค่ะก็ถืออันว่ารับนะคะ
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณค่ะ